จิมเจจินตรัยหัวสียอดโบนัสคิดค่าเจ้านายในรายการฟ้ามีตาตอน ละครสั้นสร้างสรรค์สังคมรายการฟ้ามีตาของค่ายดาราวิดีโอขอเสนอตอน โบนัส กำลอนคณวัฒน์สังวริบุตรเป็นเรื่องราวความหวังของชีวิตพนักงานว่าทุกสิ้นปีจะได้โบนัสซึ่งก็ไม่ต่างจากแก้วจิมเจจินตรัยที่โกรธเท่าแก่สุรมูรธานนท์เมื่อบอกว่าปีนี้ไม่มีโบนัสทำงานมาทั้งปีเหนื่อยสายตัวแทบขาดไอ้ที่หวังจะได้เงินเอาไปใช้หนี้ที่ซื้อของให้ลูกให้เมียและอีกหลายสิ่งอย่างและอื่นๆหายวับไปกับตาแก้วอาละวาดขโมยปืนของฉ่ำแบงค์กฤษฎีบุกไปยิงเท่าแก่กะจะให้ถึงตายแต่ฉ่ำและคนที่โรงงานช่วยเท่าแก่ได้ทันเท่าแก่โกรธไล่แก้วออกจากงานแก้วยิ่งคลั่งยิ่งกินเหล้าอีกคราวนี้ไปมีเรื่องกับโต๊ะข้างๆแก้วสะบักสะบอมเงินก็ไม่มีประกันสังคมก็ไม่พอจ่ายเท่าแก่มาเยี่ยมมาช่วยเท่าแก่ไม่พูดถึงเรื่องที่แก้วทำไม่ดีกับแกสักคำไม่ทวงบุญคุณแถมยังบอกถ้าแก้วรักษาตัวหายดีแล้วอยากกลับไปทำงานแก้วงงมากฉ่ำบอกไม่ใช่เท่าแก่ไม่อยากให้โบนัสแต่เพราะแกไม่มีจริงๆปีนี้เศรษฐกิจแย่มากแก้วรู้สึกผิดแก้วเห็นชวีตวงสาวิกากาญจนมาศเมียของฉ่ำหอบข้าวของข้าวสารอาหารแห้งมาด้วยชวีบอกปีใหม่ฉ่ำไม่ได้เลยต้องมาหาเองโชคดีที่ไม่มีหนี้ไม่มีสินข้าวปลาอาหารไร่นาที่บ้านก็มีถึงไม่ได้โบนัสก็ไม่เดือดร้อนเศรษฐกิจแค่ฉ่ำยังมีงานทำต่อถือว่าโชคดีสุดๆแก้วสะท้อนคิดถึงตัวเองที่ผ่านมา ครอบครัวของแก้วสุรุ่ยสุร่ายกุ้งเมียของแก้วอยากทำโบท็อกลูกก็อยากได้โน่นได้นี่เงินเดือนแต่ละเดือนหมดไปกับเรื่องฟุ่มเฟือยพอชักหน้าไม่ถึงหลังก็รูดบัตรเครดิตพอไม่ได้โบนัสโลกเลยถล่มฟ้าทลาย แตกต่างจากบ้านของฉ่ำฉ่ำจัดการเงินเดือนโบนัสปีที่ผ่านมาฉ่ำเอาไปซื้อที่ซื้อนาชวีก็ขยันทำไร่ทำนา ครอบครัวของฉ่ำมีแต่เงินครอบครัวของฉ่ำมีความรักการแบ่งปันพอรู้ว่าเจไม่สบายชวีก็มาช่วยดูแลตอบแทนน้ำใจที่เท่าแก่เคยช่วยมาตลอดเท่าแก่ก็โชคดีที่มีลูกต่างคนต่างขอบคุณกันและกันเท่าแก่และฉ่ำบอกแก้วโบนัสอาจไม่ได้มาในรูปแบบข้าวของเงินทองแต่สิ่งดีๆคนดีๆที่เรามีในชีวิตนั่นถือว่าเป็นโบสุดยอดแล้วโปรดติดตามชมได้ในละครสั้นรายการฟ้ามีตาตอน โบนัส ออกอากาศวันเสาร์ที่วันที่ 28 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาทางช่อง 7